สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวกรจิตวิญญาณอีกครั้งนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็น่าจะน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นหัวข้อที่พี่ๆหลายคนอยากจะรู้แน่นอน เราจะไปสู่มิติที่สี่ได้อย่างไร ความจริงไม่ใช่คำว่ามิติที่สี่ แต่คือคำว่าความถี่ระดับที่สี่ โอเค ก่อนจะไปคุยกัน ก่อนจะไปเริ่มกัน ต้องขอบอกก่อนว่าพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือยังไม่ได้กดคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สามารถกดไลค์ได้กดซับให้ได้เลย เป็นการสนับสนุนช่องทางหนึ่งเหมือนกัน โอเคเนาะ แล้วก็ตอนนี้ช่องมีระบบ Membership แล้วนะครับ ระบบ Membership เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ แล้วก็จะมีคลิปพิเศษให้สัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ แล้วก็พี่ๆคนไหนที่อยากจะถามคำถามแต่อยากให้เอามาทำเป็นวิดีโอ สามารถคลิกเข้าไปที่ตรงโพสต์ของช่อง แล้วก็ไปคอมเมนต์ถามในโพสต์นั้นได้เลยนะครับ ผมจะเอามาทำคลิปตอบยาวๆให้เพื่อเนื้อหาที่ครบถ้วนกว่า โอเค เริ่มหัวข้อในวันนี้กันเลย หัวข้อในวันนี้ก็คือ คือตามปกมันทำมันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน รอบต่อวินาทีใช่ไหม อันนั้นเอาไว้ก่อน เริ่มต้นแบบนี้ พี่ๆทุกคน ทุกคนจริงๆ มักจะชอบหาวิธีที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าทำวิธีไหน ทำอะไร ความถี่เราถึงจะสูงที่สุด เราถึงจะยกระดับความถี่ตัวเองให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คำตอบของมันง่ายมาก คือทำตามสูตร สามข้อนี้ สี่ข้อ หนึ่ง ทำตามความตื่นเต้นสูงสุด สอง ทำมันให้สุดความสามารถ สาม ปล่อยวางความคาดหวังทั้งหมด สี่ ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นจงอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกเสมอ และโบนัสของมันก็คือ เมื่อทุกคนทำตามสูตรเหล่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะเปิดเผยให้เราเห็นความเชื่อด้านลบภายในตัวเองมากขึ้น เปิดเผยให้เรารู้จักสิ่งที่เราเคยซุกไว้ใต้พรมมากขึ้น เพื่อให้เราได้ปล่อยวางเขาลงและเป็นตัวเองได้มากขึ้น แน่นอน คนที่ฟังช่องผมมาสักพักหนึ่ง จะมองข้ามสูตรเหล่านี้ไป ซึ่งนั่นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเป้าหมายของพี่ๆคือการยกระดับความถี่ของตัวเอง เพราะว่าเจ้าสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่จะทำให้ความถี่ของเราสูงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ณขณะนั้นเสมอ แต่ใช่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมัน ไปทำอันนู้นดีกว่า ไปทำอันนี้ดีกว่า ไปทำอันนู้นดีกว่า แต่ผมกล้าพูดตรงนี้เลย สูตรนี้เป็นเพียงสูตรเดียว ที่จำเป็นต่อชีวิตของคนทุกคนจริงๆ เพราะว่าอะไร ผมจะเจาะลึกให้ฟังในสูตรนี้ ข้อที่หนึ่ง ทำตามความตื่นเต้นสูงสุด ผมจะเจอคำถามบ่อยมาก เช่น พี่ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย ตื่นเต้นหมายถึงอะไร หมายถึงการโดดลงบันจี้จัมป์หรือเปล่า ต้องไปโดดร่มหรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้น สูตรข้อนี้หมายความว่า ทำตาม passion สูงสุดณขณะนั้น เช่น ปัจจุบันนี้ ณ โมเมนต์นี้ ณ ขณะนี้ ที่ฟังผมอยู่เนี่ย มีตัวเลือกอะไรขึ้นมาบนหัวบ้าง ฟังต่อไป เลิกฟัง เลิกฟังแล้วไปไหน ไปกินข้าว ไปดูหนัง โทรหาเพื่อน โทรหาแฟน อะไรก็แล้วแต่ เลือกหนึ่งตัวเลือกที่รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น ที่มันรู้สึกว่ามันมีความสุข ที่รู้สึกว่ามันแบบสนุก หรืออะไรก็แล้วแต่ เลือกมัน ผมจะให้คำจำกัดความที่ชัดเจนกว่านี้คือ ความตื่นเต้นสูงสุด passion สูงสุด มันไม่จำเป็นว่าต้องไปกระโดดบันจี้จัมป์ ไม่จำเป็นว่าต้องไปลักขโมยให้ความตื่นเต้น ให้คำนิยามกับสูตรข้อแรกใหม่ มันคือไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกนั้นเต็มไปด้วย ความรัก ความสนุก ความสุข ความตื่นเต้น ความปลื้มปิติยินดี ความรู้สึกดี ความรู้สึกสงบ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน positive เลือกมัน และพอเลือกมันเสร็จปุ๊บ เข้าข้อที่สอง ทำมันให้สุดความสามารถ ทำมันจนเรารู้สึกว่า เออ ไม่ตื่นเต้นแล้ว เบื่อแล้ว อยากเปลี่ยนแล้ว และตรวจสอบใหม่ ว่าตื่นเต้นกับอะไรต่อ และเมื่อทำตามสูตรสองข้อนี้ จงปล่อยวางความคาดหวังทั้งหมด ปล่อยวางความคาดหวังทั้งหมดว่ามันจะต้องให้อะไรกับเรา ผมเข้าใจ เพราะผมบอกพี่ว่าถ้าทำตามสูตรนี้เราจะ manifest สิ่งที่ดีที่สุดได้ เพราะว่าความถี่เราจะสูงที่สุด แต่นี่คือความย้อนแย้งของมัน เมื่อพี่คาดหวังให้มันเกิดสิ่งที่ดีที่สุด มันจะไม่เกิดสิ่งที่ดีที่สุด เพราะสภาวะของพี่คือสภาวะที่บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นยังไม่เกิดขึ้น เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นจงปล่อยวางความคาดหวังทั้งหมด จงทำตามสูตรเหล่านี้ จงทำตามความสุขความสนุกและ passion เพียงเพราะว่ามันเป็นความสนุกความสุขและ passion ไม่ใช่เพื่อที่ฉันจะได้สิ่งนู้น เพื่อที่ฉันจะได้สิ่งนี้ เพื่อที่ฉันจะ manifest สิ่งนั้น ไม่ใช่ จงทำตาม passion เพียงเพราะว่ามันเป็น passion จงทำตามความสุข เป็นเพราะว่ามันให้ความสุข จงทำตามสิ่งที่มันสนุกเพียงเพราะว่ามันสนุก เท่านั้นพอ แน่นอน และไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้น จงอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกเสมอ และเมื่อทำตามสูตรเหล่านี้ไปเรื่อยๆ คุณจะได้พบเห็นกับความเชื่อด้านลบในตัวเองมากขึ้น แน่นอน เราอาจจะเคยได้ยินมาว่า อย่าทำตาม passion เลย มองโลกความเป็นจริงดีกว่า มันไร้สาระ มันหากินไม่ได้จริงหรอก ถามว่านั่นถูกต้องไหม ถูกต้อง แต่มันถูกต้องในโลกความเป็นจริงของคนพูด โลกความเป็นจริงที่เขาพูดถึง มีนับล้านและนับไม่ถ้วน ซึ่งแต่ละใบนั้น ขึ้นอยู่กับผู้สังเกตการหรือเจ้าของโลกความเป็นจริงใบนั้น ซึ่งคือตัวของคุณเอง แต่ผมเข้าใจได้ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นออกมาว่าอย่าทำตาม passion เพราะว่าคนบางคนคิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันคือความสุข คิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันคือ passion คิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันคือสิ่งที่ดีกับตัวเขา แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยสักนิด เช่น ฉันหลงรัก หลงรักการเทรดมาก หลงรักการแบบการเป็นเทรดเดอร์มาก ฉันหลงใหลกับมันจริงๆ ฉันตื่นเต้นกับมันจริงๆ แล้วถ้าเกิดผมถามว่าตัดปัจจัยเรื่องเงิน สายตาผู้คน ความคาดหวังของผู้คนอื่น คุณยังจะทำมันอยู่ไหม คุณยังจะเทรดต่อไปไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ก็จงทำต่อไป แต่ถ้าเกิดคำตอบคือการลังเลแม้เสี้ยววินาที นั่นไม่ใช่ passion ของคุณ อาจเป็นความเชื่อบางอย่าง เช่น เทรดเดอร์หาเงินง่าย ไม่ต้องไปทำงาน อยู่บ้านก็ทำงานได้ คุณเพียงแค่กำลังหลอกตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันคือ passion มันคือความหลงใหล แต่แท้จริงแล้ว มันคือสิ่งที่คุณคิดว่ามันง่ายที่สุดที่คุณจะทำได้ คุณจะรักมันหรือไม่รักมันก็ไม่รู้แหละ แต่คุณแค่หลอกตัวเองว่าคุณรักมัน เพราะคุณคิดว่านี่อาจจะเป็นทางเดียวที่ทำได้ แต่นั่นเป็นการจำกัดตัวเองอย่างมาก มันเป็นการจำกัดตัวเองอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่ว่าคนทุกคนมี passion ลึกๆอยู่ในใจ ซึ่งอาจจะไม่ทุกคน บางคนมี คือทุกคนมี แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ เพราะความเชื่อแต่ละคนที่ขวางกั้นมันไว้ มีไม่เท่ากัน บางคนรู้อยู่แก่ใจว่าลึกๆ อยากทำสิ่งนี้ อยากทำสิ่งโน้น อยากทำสิ่งนั้น ทำสิ่งนั้น แปลว่าอะไรวะ แต่ว่าเขาคิดว่ามัน support เขาไม่ได้ มันไม่มั่นคง มันไม่ปลอดภัย แต่นี่คือสิ่งที่ผมสามารถบอกได้ ถ้าทุกคนทำตามสูตรข้อนี้จริงๆ จริงๆที่หมายถึงคือตรวจสอบให้แน่ใจจริงๆว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่รักมันจริงๆ ไม่ใช่หลอกตัวเองว่ารักมัน ไม่ใช่คนอื่นบอกว่ามันดีเลยทำมัน ไม่ใช่คนอื่นบอกว่าอันเนี้ยดีพวกเขาชอบมันและเราเลยต้องชอบมัน ไม่ใช่ เราต้องรักมันจริงๆ เมื่อเราทำตามสูตรเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง มันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว มันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้ว และมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ความถี่ของคุณนั้นสูงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในชีวิตนี้แล้ว แต่แน่นอนด้วยความที่เราได้รับแนวคิดบางอย่างมาเช่น ราชการปลอดภัยกว่า ทำงานกับบริษัทใหญ่ปลอดภัยกว่า ทำงานเป็นพนักงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่มั่นคงกว่า Disclaimer นี่ไม่ใช่การด้อยค่าการเป็นพนักงาน แม้แต่นิด โอเคนะ ไม่ใช่เลยแม้แต่นิด แต่ถ้าหากมีใครบางคนที่ลึกๆภายในใจเขาไม่ได้มีความสุขกับการทำงาน และเขาคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่อาจจะเป็นงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ มันปลอดภัยที่สุด ผมกล้าพูดเลยว่ามันปลอดภัยจริงๆไหม ลองคิดดูนะ ใช่ อาจจะ support คุณเรื่องเงิน แล้วเวลาของคุณล่ะ สมมติมัน support เวลาของคุณด้วย แล้วสุขภาพจิตของคุณล่ะ ถ้ามัน support สุขภาพจิตของคุณแล้วด้วย คุณก็ทำมันไปสิ ถ้ามัน support ทั้งกายจิต และจิตวิญญาณของคุณน่ะ มันก็พอแล้วนี่ ใช่ไหม แต่กลับกัน ถ้ามันไม่รู้สึก fulfill ถ้ามันรู้สึกเหมือน ได้เงินนะ แต่สุขภาพจิตไม่ดี รู้สึกเหมือนจิตวิญญาณมันกำลังตายลงช้าๆ นั่นไม่ใช่ที่ปลอดภัย แต่กลับกัน ถ้าคุณเข้าใจสูตรเหล่านี้จริงๆ ถ้าคุณทำตามสูตรเหล่านี้จริงๆ สิ่งที่มันจะให้คุณคือ มันจะ support คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะ support คุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะให้ทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องได้ สูตรเหล่านี้ผมไม่ได้พูดว่าทำไปแล้ว จะเป็นเจ้าสัวร้อยล้านพันล้าน ซึ่งมันเป็นไปได้ แต่มันก็แล้วแต่เส้นทางของแต่ละคน แต่สูตรเหล่านี้ถ้าคุณทำตามมันจริงๆ คุณจะมีความสุข ร่างกายคุณจะอุดมสมบูรณ์ จิตวิญญาณคุณจะถูกเติมเต็ม จิตของคุณจะสว่างไสว คุณจะปลอดภัยในทุกๆด้าน ความจริงมันมากกว่าคำว่าปลอดภัยด้วยซ้ำ มันคือคำว่าอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน เข้าใจใช่ไหม แต่กลับกันถ้าคุณยังทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบมันเลย แต่คุณคิดว่ามันปลอดภัยทางด้านการเงินของคุณ สิ่งที่มันจะตามมาคือ จิตวิญญาณของคุณจะตายลงช้าๆ และเมื่อจิตตายกายก็จะตายตาม นั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นเช่นนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นมันเป็นทางเลือกเสมอ คุณสามารถอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัยได้ ตลอดไป ไม่มีอะไรผิดเลย มันเป็นการเรียนรู้ของแต่ละคน เป็นเส้นทางของแต่ละคน เป็นประสบการณ์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นทำตามสูตรเหล่านี้ มันอุดมสมบูรณ์ที่สุด ปลอดภัยที่สุด สนุกที่สุด มีความสุขที่สุดแล้ว และมันเป็นเพียงสูตรเดียวที่ครอบจักรวาล คิดอะไรไม่ออกบอกสูตรนี้ได้เลย ไม่รู้ตอนนี้ชีวิตจะไปทางไหน ทำตามสูตรนี้ ไม่รู้ตอนนี้ควรทำตัวยังไง ทำตามสูตรนี้ ไม่รู้ว่ามาถูกทางไหม ทำตามสูตรนี้ และทุกอย่างจะถูกต้องเสมอ ไม่มีทางผิดพลาด เพียงแค่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน แต่อย่าเครียดเกินจนวิตกกังวลและเป็นบ้าไปเลยกับการเฮ้ยฉันทำตามสูตรนี้ถูกต้องไหม สูตรไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบบนั้น มันง่ายมาก ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าสิ่งที่ทำอยู่มีรากมาจากอะไร แค่นั้นเอง มันต้องการเพียงแค่ความซื่อสัตย์ ความกล้า และสติ ในการมองดูว่าสิ่งที่เรากำลังเลือกอยู่นะตอนนี้ มันคืออะไร เราเลือกมัน เพราะว่าเรารักมันจริงๆ หรือเราเลือกมัน เพราะว่าเรากำลังกลัวอะไรบางอย่าง มันหาเจอแน่นอน และเมื่อคุณทำตามสูตรนี้ แน่นอน มันจะ support คุณมากกว่าที่คุณจินตนาการไว้เป็นสิบเท่า ร้อยเท่า พันเท่า มันเป็นแบบนั้นเสมอ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ สูตรนี้ผมขอใช้คำว่า passion แล้วกันเนาะ ข้อแรก มันคือการทำตาม passion สูงสุด ทำมันให้สุดความสามารถ ปล่อยวางความคาดหวังทั้งหมด และไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้น จงอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกเสมอ และเมื่อเราใช้ชีวิตตามสูตรนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มให้เราเห็นถึงความเชื่อลบๆในตัวเอง เพื่อให้เราได้ปล่อยวางเขามากขึ้น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคน เอาไปใช้ สูตรคือการทำตาม passion ใช่ไหม ผมอยากจะให้ทุกคนมี passion ในการทำตามสูตรนี้ อีกขั้นหนึ่งเข้าไปอีก ให้สูตรสูตรเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของทุกคน ให้มันเป็นแบบสิ่งที่แบบเป็นสิ่งแรกที่ควรจะเด้งเข้ามาในหัวเวลาคิดว่าอยากทำอะไรเข้าใจใช่ไหม เพราะมันเป็นอย่างเดียวที่มันครอบจักรวาล ผมใช้คำว่าครอบจักรวาลหมายความว่าเช่นนั้นจริงๆ อาจจะมีบางคนที่ <laughs> ศรีธนญชัยอีกแล้ว คิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นการนั่งสมาธิล่ะ การไป visualization ล่ะ การไปเขียน journal ล่ะ ทำมันนั้นไม่ work กว่าเหรอ ตื่นเต้นไหมล่ะ มันเป็น passion นะตอนนี้ไหมล่ะ ทำมันเพราะมันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ แล้วนี่ไม่ใช่สูตรทำตามความตื่นเต้นเหรอ มันสามารถเป็นได้ทุกอย่าง passion สูงสุดนะ ตอนนั้นอาจจะเป็นการนั่งสมาธิ การ visualization การเขียน journal เสกสร้างคนที่รักอะไรก็แล้วแต่มันสามารถเป็นได้ทุกอย่าง ขอแค่ตรวจสอบมันจริงๆว่าเราทำมันเพราะความสนุกจริงๆ สมมุติ เจอแนวคิดเรื่องการ manifest มา เฮ้ย มันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตฉัน โคตรสนุกเลย ทำทำทำไปสักพักหนึ่ง ผลลัพธ์ยังไม่มาใช่ไหม พยายามฝืนตัวเองอีก ฝืนอีก ฝืนจะทำอีก สองเฟส ต่างกันมากขนาดไหน ลองดู ช่วงแรกคือสนุก คุณทำตาม passion ถูกต้อง แต่อีกช่วงหนึ่งล่ะ คุณทำมันเพราะคุณกลัวแล้ว เพราะคุณกลัวว่าถ้าคุณยังทำไม่มากพอ คุณยังเขียนไม่มากพอ คุณยังเสก คุณยังจินตนาการภาพไม่มากพอ คุณจะไม่ได้มัน นั่นมาจากความกลัวแล้ว และนั่นเป็นโอกาสที่ดี ที่คุณจะได้ถามตัวเองว่าคุณกลัวอะไร มองเข้าไปในความกลัวนั้น หาความเชื่อต้นตอ ปล่อยวางเขาลง จบแล้ว มันง่ายแค่นั้นเลย และเมื่อทำตามสูตรนี้ ทุกอย่างที่มันจำเป็นกับคุณ ผมเปลี่ยนคำว่าทุกอย่างที่มันดีงามกับคุณมันจะเกิดขึ้น แต่นี่คือความย้อนแย้ง มันไม่ใช่ว่าเดินไปตามสูตรนี้แล้วจะไม่เจอความคิดลบจะไม่เจอความกลัวเลย มันเจอแน่นอน เพราะอย่างที่บอก มัน มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่ลงมาแล้วแบบโปร่งอะแบบมาใสกิ้งอะมันไม่มี ทุกคนต่างวางความเชื่อด้านลบมาให้ตัวเองเพื่อมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อทำตามสูตรนี้เราจะได้เห็นความเชื่อด้านลบเหล่านั้นมากขึ้น และได้ปล่อยวางเขาได้เร็วมากขึ้น และเป็นตัวเองได้เร็วมากขึ้น กลับกันถ้าไม่ทำตามสูตรนี้ คุณกลัวคุณก็จะกลัวอย่างนั้นต่อไป เพราะคุณจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าไอ้ความกลัวนี้มันทำอะไรได้ คุณจะไม่มีทางสังเกตเห็นมัน คุณจะไม่รู้ว่าคุณสามารถแก้ไขมันได้ และคุณจะจมปลักกับความกลัวนั้นไปตลอดจนกว่าคุณจะเริ่มมองเห็นมัน มันต่างกัน ลองนึกภาพดีๆ คุณทำตามสูตรนี้ ความถี่คุณกำลังสูง พอความถี่คุณสูง คุณเจอความกลัว คุณจะมองความกลัวว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะความถี่คุณสูง แต่กลับกัน ถ้าคุณไม่ได้ทำตามสูตรนี้ ความถี่คุณก็ยังอยู่ที่เดิม ความถี่ที่เดิมพอเจอความกลัว คุณก็จะจมปลักในความกลัว เพราะคุณไม่ได้มองมันผ่านเลนส์ของความถี่ที่สูง คุณมองมันผ่านความกลัว เมื่อคุณเอาความกลัวของตัวเองไปมองผ่านความกลัว มันจะทวีคูณและมันจะไม่สามารถทำให้คุณออกมาจากที่นั่นได้ เพราะฉะนั้นสูตรนี้คือสูตรเดียวที่ครอบจักรวาลและจำเป็นที่สุด มันเป็นเพียงสูตรเดียว จงทำให้มันเป็นธรรมชาติของตัวคุณ จงทำให้ไม่ว่าจะนึกถึงสิ่งใด จงนึกถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก โอเคเนาะ ผมเองก็ฝึกใช้สูตรนี้อยู่เหมือนกัน เพราะผมก็ละเลยสูตรนี้มานาน เพราะคิดว่าอะไรวะแค่นี้เองเหรอ มัน simple เกินดูไม่ค่อยว้าวเลย แต่ไอความ simple ของมันนี่แหละ คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดแล้ว และเมื่อเราทำตามสูตรนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ทำตามสูตรนี้ณขณะนี้ไม่ต้องทำให้มากกว่านี้ ไม่ต้องหวังว่าอนาคตต้องทำเยอะกว่านี้ หรือกังวลว่าอดีตทำมายังไม่มากพอ เอาแค่ณตอนนี้แค่ได้ทำอะ ทำตามสูตรนี้จริงๆแบบที่ผมบอกไปอะ คุณได้อยู่ในมิติที่สี่แล้ว คุณได้อยู่ในความถี่ระดับที่สี่แล้ว ซึ่งความถี่ของคุณจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน รอบต่อวินาที ตัวเลขที่ผมเอามาจากบาชา เมื่อคุณทำตามสูตรนี้ความถี่คุณจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน รอบต่อวินาที แล้วที่ผมติดเอาไว้คือ เมื่อ สามแสนสามหมื่นสามพัน รอบต่อวินาทีจะเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังจะกลายเป็นวิญญาณ คุณกำลังจะกลายเป็นพลังงาน คุณจะไม่ใช่กายเนื้ออีกต่อไป เพราะเมื่อคุณได้ก้าวข้ามหรือเหยียบตัวเลข สามแสนสามหมื่นสามพัน รอบต่อวินาที ร่างกายคุณจะสลายหายไปทันที คุณจะกลับไปเป็นพลังงาน เพราะความถี่ระดับนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับกายเนื้อได้แล้ว แต่พูดเอาไว้เลย อย่าเพิ่งตีความไปในแง่ลบ พูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไป สามแสนสามหมื่นสามพัน รอบ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของพวกเรา พวกเราเนี่ยแหละ เป็นไอ้ สามแสนสามหมื่นสามพัน มาก่อน แล้วลงมาลดความถี่ตัวเองลงมา เพื่อมีประสบการณ์แบบนี้ เพื่อมีความสุขแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จากโลกในความถี่ที่สามคือ เอาตัวรอด เครียด กังวล ทรมานจิตใจ เรากำลังก้าวเข้าสู่ความถี่ระดับที่สี่ คือสวรรค์บนดิน ใช้ชีวิตแบบตื่นรู้ว่าแท้จริงแล้วเรามาจากไหน มีความสุขกับปัจจุบัน ทำตามเสียงภายในหรือ passion ของตัวเอง นั่นแหละคือสวรรค์บนดิน มีความสุขได้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีแต่ความเบิกบานความรักและเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว เราทุกคนมาจากที่เดียวกัน เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน เท่านั้นเลย มีแค่นั้นเลย สูตรนี้คือสูตรที่เพิ่มความถี่ของคุณให้เข้าสู่ระดับที่สี่ได้ง่ายที่สุด แล้วสูตรนี้มันยากตรงไหน คุณเข้าใจใช่ไหม ฝากไว้นิดนึงละกัน เผื่อบางคนคิดว่าการดื่ม สูบ whatever มันคือความสุข ตรวจสอบให้ดี มันสามารถเป็นความสุขจริงๆได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันเกินเลยและก้าวข้ามไปเป็นคำว่าเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป็น passion ไม่มีทางเป็นความสุขที่แท้จริงแน่นอน การเสพติดคือ negative แล้ว แต่อย่างที่บอก มันอยู่ที่การเลือกของแต่ละคน เราสามารถเป็นแบบเดิมต่อไปก็ได้ มันไม่ผิดเลย ไม่ผิดจริงๆ ทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง ไม่ต้องกลัวตกรถ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ถูก ทำไม่ทัน ไม่ต้องกลัว แค่คุณสนใจและมีเจตจำนงอยากจะเปลี่ยนตัวเอง แค่นั้นเพียงพอแล้ว โอเคเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ